การวัดขนาดและการจำแนกชนิดของมุม และการสร้างมุมโดยใช้โพรแทรกเตอร์ ก่อนอื่น เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักมุมที่จุดศูนย์กลางหรือมุมของวงกลมกันครับ มุมนี้จะหมุนรอบจุดศูนย์กลางครบหนึ่งรอบพอดี จึงทำให้มีขนาด สามร้อยหกสิบ องศา ต่อมา เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับมุมตรงกันครับ มุมตรง มุมตรงเป็นมุมที่กางออกเป็นเส้นตรง จะมีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เดี๋ยวเรามาวัดขนาดของมุมตรงกันครับ จะเห็นได้ว่าจุดยอดของมุมจะอยู่ตรงกลาง รังสีข้างใดข้างหนึ่งจะอยู่ที่ศูนย์องศา เมื่อวัดดูแล้วจะเห็นได้ว่ามุมตรงนี้มีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หากเราจะสร้างมุมตรง เราจะนำรังสีมาต่อกันให้เป็นเส้นตรง ซึ่งจะมีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานั่นเอง ต่อมาเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับมุมฉากกันครับ มุมฉากเป็นมุมที่มีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศา เดี๋ยวเรามาลองวัดกันครับ ในการวัดขนาดของมุม จุดยอดของมุมจะอยู่ตรงกลาง รังสีข้างใดข้างหนึ่งจะอยู่ที่ศูนย์องศา เมื่อวัดดูแล้วจะได้ว่ามุมฉากมีขนาด เก้าสิบ องศา หากเราต้องการสร้างมุมฉาก เราจะนำรังสีมาต่อกัน โดยให้กางออกเป็นขนาดมุม เก้าสิบ องศา เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของมุมฉากกันครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับมุมแหลมกันครับ มุมแหลมมีขนาดเล็กกว่ามุมฉาก หรือมีขนาดน้อยกว่า เก้าสิบ องศา เดี๋ยวเรามาลองวัดขนาดของมุมแหลมกันครับ จะเห็นได้ว่าจุดยอดของมุมจะอยู่ตรงกลาง รังสีข้างใดข้างหนึ่งจะอยู่ที่ศูนย์องศา เมื่อวัดดูแล้ว มุมนี้จะมีขนาดเท่ากับ ห้าสิบ องศา ดังนั้นเป็นมุมแหลม หากเราต้องการสร้างมุมแหลม ให้นำรังสีสองรังสีมาต่อกัน โดยให้กางออกทำมุมวัดได้น้อยกว่า เก้าสิบ องศา ก็จะได้เป็นมุมแหลม เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของมุมแหลมกันครับ ต่อมา เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับมุมป้านกันครับ มุมป้านมีขนาดใหญ่กว่ามุมฉาก แต่เล็กกว่ามุมตรง หรือมีขนาดอยู่ระหว่าง เก้าสิบ องศากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เดี๋ยวเรามาลองวัดขนาดของมุมป้านกันครับ จะเห็นได้ว่าจุดยอดจะอยู่ตรงกลาง รังสีข้างใดข้างหนึ่งจะอยู่ที่ศูนย์องศา เมื่อวัดไปแล้วจะได้ว่ามุมนี้มีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ องศา ดังนั้นเป็นมุมป้าน หากเราจะทำการสร้างมุมป้าน ให้นำรังสีสองรังสีมาต่อกัน โดยให้กางออกวัดขนาดของมุมได้ให้มากกว่า เก้าสิบ องศา แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของมุมป้านกันครับ ต่อมา เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับมุมกลับกันครับ มุมกลับจะมีขนาดใหญ่กว่ามุมป้าน แต่เล็กกว่ามุมที่จุดศูนย์กลาง หรือมีขนาดอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา กับ สามร้อยหกสิบ องศา เดี๋ยวเรามาลองวัดขนาดของมุมกลับกันครับ เนื่องจากมุมกลับมีขนาดมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ซึ่งเกินกว่า protractor ขนาดครึ่งวงกลมจะวัดได้ และเนื่องจากมุมที่จุดศูนย์กลางมีขนาด สามร้อยหกสิบ องศา ดังนั้นเราจะหามุมที่เหลือ แล้วนำไปลบออกจาก สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งก็จะได้มุมกลับที่เราต้องการ เนื่องจากมุมที่เหลือของเรามีขนาด หกสิบ องศา ดังนั้นจะได้มุมกลับมีขนาดเท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศา ลบด้วย หกสิบ องศา เท่ากับ สามร้อย องศา หากเราต้องการสร้างมุมกลับ ให้นำขนาดมุมกลับที่เราต้องการสร้างไปลบออกจาก สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งจะได้เป็นมุมที่เหลือ ให้เราสร้างมุมที่เหลือ ก็จะได้อีกมุมเป็นมุมกลับที่เราต้องการ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของมุมกลับกันครับ